สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่านนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคัดสรุปล่าง พร้อมรวมสูตรให้นะครับ รวมสูตรให้เลยนะครับงวดนี้นะครับเป็น หรือว่าเม็ดเดียวนะครับ ได้แค่เม็ดเดียวนะครับ รวมสูตรสูตรไหนที่ว่าเป็นตัวชนมากที่สุดนะครับ ผมก็จะคัด เด่นตัวนั้นเอามานะครับ ก็ลองมาดูครับหลักสิบกันก่อนนะครับ หลักสิบนะครับ ตัวไหนที่ชนมากที่สุดนะครับ ผมก็จะเอามาเป็นหลักสิบให้นะครับสมมติว่านะครับ10ล่างสูตรนี้ก็ งวดนี้ได้3 4 9นะครับ แล้วอีกสูตรนี้ก็ นะครับ ได้8 9 3นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ ครับ ได้3 8 9 0นะครับ ตัวไหนชนมาก ผมก็จะเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นเลยนะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้ตัวเดียวนะครับ เลข9นะครับ ได้9ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ได้8กับ9นะครับ สูตรนี้ก็ได้890นะครับเห็นครับ ก็ส่วนมากจะมาชนอยู่ที่เลข9นะครับ ผมจะมาวางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ก็ชนอยู่ที่เลข9นะครับ แล้วก็อีกสูตรนี้ก็ มี3890ก็จะมาชนอยู่ที่เลข9นะครับเห็นไหมครับ9แล้วก็อีกสูตรนี้ก็349ก็จะมาชนอยู่ที่เลข9นะครับเห็นไหมครับ ผมจะ อันนี้ก็ได้893นะครับ ก็จะมีเลข9ติด ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ กี่สูตรครับ6สูตรนะครับ ก็ ชนอยู่ที่เลข9นะครับ6สูตรนะครับ ผมก็จะวางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับ สูตร รวมสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลรวมสูตรนี้นะครับ ก็วางไว้เลข9เป็นหลักสิบให้นะครับ ได้แค่เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม วัดดวงกันเลยนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผมก็จะวาง นะครับ ผมจะวาง มีกี่สูตรครับ มี5สูตร มี5สูตรนะครับ6สูตรครับ6สูตรนะครับ มี6สูตร ตัวไหนชนมาก ผมก็จะวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ สมมติว่าสูตรนี้ก็มี561สูตรนี้ก็มี62สูตรนี้ก็มี608นะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลข6นะครับ3สูตรนี้นะครับ ก็มาชนอยู่ที่เลข6นะครับ สูตรนี้ก็ได้168ก็จะมีเลข6ติดนะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลข6นะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรนี้ก็ มี364นะครับงวดที่ผ่านมาเขาได้หลุดนะครับที่ออก32งวดนี้ก็เป็นงวดที่9ก็ได้364ก็ มาชนอยู่ที่เลข6นะครับ กี่สูตรแล้วทั้งหมด1 2 3 4 5สูตรนี้นะครับมีเลข6นะครับ แล้วก็6สูตรนี้6สูตรนี้ก็ สูตรนี้ก็ได้601นะครับก็มาชนอยู่ที่เลข6นะครับเห็นไหมครับ ชนอยู่ที่เลข6 6สูตรนะครับท่านผู้ชม หลัก10ก็6สูตร หลักหน่วยก็6สูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ จะได้แค่ชุดเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มา หลัก10ก็ชนอยู่ที่เลข9ตัวเดียวนะครับ6สูตรนะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ คัดสรุปล่างรวมสูตรนะครับ ก็ได้9นะครับ หลักหน่วยก็จะมาชนอยู่ที่เลข6ตัวเดียวนะครับ6สูตรนะครับ ก็จะวางเป็นหลักหน่วยให้นะครับ96นะครับ วัดดวงกันเลยนะครับคัดสรุปล่างรวมสูตรนะครับ ได้แค่ชุดเดียวนะครับท่านผู้ชม วัดดวงกันเลยนะครับชุดเดียวนะครับ ท่านไหนชอบก็ลองไปติดเลยนะครับติดดูเลยนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ9669นะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เราคาดหวังว่าเลข9จะมาหลัก10เลขหลักหน่วยก็จะเป็นเลข6ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเกิด เลข6มาเป็นหลัก10หลักหน่วยก็คือเป็นเลข9ก็ไม่แน่นอนนะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ อื่นใดก็ฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็วัดดวงกันเลยนะครับชุดเดียวนะครับมีชุดเดียวนะครับ6996นะครับ ครับ ได้แค่ชุดเน้นชุดเดียวนะครับ วัดดวงเลยนะครับ ท่านไหนชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆเลยนะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็น่าจะ ได้เฮกันนะครับถ้าตัวเลขมานะครับ คัดสรุปล่างรวมสูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะ รวมสูตรนะครับ ก็มีหลัก10ก็6สูตรชนเลข9นะครับ หลักหน่วยก็6สูตรก็ชนเลข6นะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็ช่อง ไทยพารวยงวดวันที่อะไรนะครับ16นะครับย67นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบนะครับ อย่าลืมหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ96นะครับ แค่ชุดเดียวนะครับ เน้นๆเลยครับ96นะครับ ได้แค่ชุดเดียวนะครับ คัดสรุปล่างรวมสูตร เน้นๆได้แค่96นะครับ ชุดเดียวนะครับ ชื่นชอบก็ลองไปติดดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ ก็ไม่ได้ บังคับนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็อยู่ที่ตัวของ ท่านผู้ชมเองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ถ้าชอบก็หาลอตเตอรี่ติดไว้เลยครับ96ชุดเดียวนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ก็ย้ำฝากอีกครั้งหนึ่งครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้แชร์ให้เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆท่านอื่นได้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชม หรือว่าพี่ๆน้องๆทุก ๆ ท่านนะครับ ที่จะนำตัวเลข ชุดนี้ไปใช้นะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปชอบก็ ลองหาลอตเตอรี่ติดไว้นะครับ ติดไว้สักใบก็ยังดีนะครับเผื่อตัวเลขมาจริงนะครับ ก็จะได้มีโชคกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลา ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ แค่ชุดเดียวนะครับ เน้นๆนะครับ96นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตาม ช่องนี้นะครับ ขอให้ถูกรางวัลกันนะครับ ขอ ให้ถูกรางวัลกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับ